ผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ครับ เรา เสร็จสิ้นกระบวนการทางวิทยากรทั้งเช้าและบ่ายครับ เชิญครับท่านถ้าจะขึ้นบนเวทีไหมครับหรือท่านเอาเวทีก็ได้ครับอาจารย์ครับ
ก็
ครับ
ขอบคุณนะครับที่ อาจารย์สุเชานะครับรวมทั้งท่าน ดร.พีระพงษ์ไพรินทร์นะครับเป็นวิทยากร คน หลังสุดนะครับ ขอบคุณพวกเราที่ยังอยู่เหนียวแน่นนะครับ จนถึงวันนี้และก็ปัจจุบันนี้ ใกล้จะ 3:30 แล้ว ผมก็ พูดในนามของการมาธิการ กระจายอำนาจกันแล้วกันนะครับ ก็ คือสภาผู้แทนเราเนี่ยนะครับก็จะมี คณะทำงานที่เราเรียกว่าการมาธิการ ผมก็ เป็นกรรมาธิการการกระจายอำนาจด้วยบทบาทก็ต้อง มารณรงค์ทำหน้าที่ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ได้มาทำหน้าที่ นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับในนามที่ผม เห็นลูกศิษย์หลายคนที่ผมสอน มา ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ รณรงค์ให้คนท้องถิ่นเนี่ยได้มีความรู้ได้เรียนหนังสือ ปริญญาตรีปริญญาโท โดยให้กรมส่งเสริมเนี่ย ไปทำความร่วมมือกับมหาลัยขอนแก่น ทำอยู่หลายรุ่นทั่วประเทศ ก็เป็นความภูมิใจแล้วก็มาได้มาเจอลูกศิษย์ที่เรียนในหลักสูตรนั้นๆหลายคน ก็ขอขอบคุณลูกศิษย์ลูกหา ส่วนอาจารย์สุเชาก็เป็นพันธมิตรหรือเป็น ลูกศิษย์ ที่ผมมาช่วยที่ราชภัฏอยู่ หลายเรื่องนะครับก็พยายามเชื่อมโยงเครือข่ายภาค คณาจารย์มหาวิทยาลัย ความจริงทางมหาลัยม.อุบลก็มีหลายคนที่เป็น คนที่เชื่อมโยงกับผมอยู่นะครับทางวิทยากร ถ้าพูดแล้วท่านพีระวงศ์ไพรินทร์ก็เป็นน้องที่น่ารัก เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถรู้จริงและก็ รู้กฎหมายก็พยายามดึงมา ท่านสุวิชาก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ ทำงานในคณะกระจายอำนาจด้วยกันนะครับเป็นที่ปรึกษา ทางกฎหมาย ตั้งแต่อยู่กรมก็เป็น ช่วยกันนะครับ ถักทอเรื่องราวที่ผมพูดเนี่ยรวมทั้งท่านด้วยเนี่ยก่อให้เกิดการสัมมนาวันนี้ คือผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ ผมไม่ค่อยพูดถึงพรรคการเมืองเห็นไหมวันนี้ผมไม่ได้แตะ แต่อาจจะพูดยกตัวอย่างนิดหน่อยแต่ว่า โดยภาระแล้วผมมองว่าถ้าเป็นพรรคการเมืองเราจะทะเลาะกัน <laughs> เราจะไม่ค่อยจบ ผมก็เลยตัดปัญหาในสภาเหมือนกันนะ ผมว่าบ้านเราเนี่ยถ้าจะทำอะไรสักเรื่องเนี่ยเราต้องตัดเรื่องของพวกเรื่องของพรรค ออกไป อันนั้นเป็นประสบการณ์ที่ผมเจอ แต่ถ้าเราเริ่มด้วยเพื่อนด้วยลูกศิษย์เริ่มด้วยพันธมิตรกันมาทำประเด็นสำคัญสำคัญให้กับประเทศชาติเนี่ยผมว่ามันไปได้ มันไปได้แล้วเราไม่ทะเลาะกันนะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกที่จะ คุยแบบเนี้ยคุยประเด็น เพราะฉะนั้นผมก็ เรียนท่านตรงๆว่า มีคนมาถามผมว่าเนี่ย อาจารย์เป็นอาจารย์กับเป็นสสอันไหนอาจารย์จะเลือกอันไหนถ้าเลือกกลับไปได้นะ <laughs> ผมก็บอกว่า น่าจะกลับไปเป็นอาจารย์ดีกว่า อันนี้ก็เป็นพูดด้วยความจริงเพราะว่า บ้านเราก็ไปยากอยู่แต่ว่ายังไงก็ต้อง พยายามนะ ผมที่ไม่ ย่อท้อก็เพราะว่า ผมผ่านการทำงานที่คล้ายๆว่า เขาว่าคนที่เก่งนั้นคือคนที่ทำงานท่ามกลาง อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงให้มันได้ อุปสรรคเช่นความขัดแย้งคนเห็นไม่ตรงกัน ไม่มีงบประมาณ ข้อจำกัดเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่า ถ้าคนทำแบบที่ผมพูดได้เนี่ย มันจะเป็นคนเก่ง นี่ผมเคยเป็นคณบดีที่ธรรมศาสตร์นะครับ2 สมัย อยู่ที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ผมก็ถือคาถาเนี่ย คือคาถาที่ว่า ในธรรมศาสตร์ ท่านก็รู้อยู่ว่าเป็นมหาลัยที่มีเสรีภาพ ทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาทั้งบุคลากรเนี่ยเขาถือว่าเป็นมหาลัยต้นแบบ ก็ อยู่มาได้ก็เพราะว่า เราต้อง ก้าวให้พ้นเรื่องของ อะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นประเด็นที่อยากจะบอกเพราะฉะนั้น ผมเป็นสสแล้วเนี่ยผมก็คงไม่ย่อท้อนะสิ่งที่ท่านฝากผมหลายคนหลายเรื่อง ทั้งข้างนอกเวที ในเวทีผมก็จะถือว่าท่านก็คือเป็นครูของผมอะผมไม่ได้เป็น คนที่ถือยศถือศักดิ์แต่ว่าฟังความคิดเห็นทุกความเห็นเพื่อที่จะร้อยเรียงเรื่องต่างๆเมื่อกี้ที่ออกไปเนี่ยท่านเชื่อไหมมีอะไรรู้ไหมมีพลเมืองจากเชียงใหม่ประมาณเกือบ 100 กว่าคนเขาเดือดร้อนเรื่องภาษีที่ดินและก่อสร้างที่รัฐบาลออกมา เขาโทรมาคุยกับผมเกือบครึ่งชั่วโมงเขาบอกอาจารย์เป็นความหวังนะอาจารย์ฟังหน่อย ผมก็ทำข้อเสนอมาสิเดี๋ยวผมจะจัดการให้ในสภาในกรรมาธิการเนี่ย วันๆก็จะรับเรื่องราวแบบนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ยังถ่ายทอดความรู้ ให้กับมหาลัยต่างๆพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปที่มหาลัยนเรศวรนะครับ ไปสอนเรื่อง นี้เรื่องการเมืองการปกครองท้องถิ่นให้กับนิสิตนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดเลย ก็ทำทั้งหน้าที่สสทำทั้งที่เป็นครูบาอาจารย์ ทำหน้าที่ทั้งสัมมนาเคลื่อนไหวนะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยไปเคลื่อนไปแบบเราเนี่ยไปที่จังหวัดตรังนะครับลงใต้ ไปดินแดนของประธานสภาชวนหลีกภัยเลยนะก็จะคงจะมีคนเท่าๆนี้ แล้วก็ไปรณรงค์เพราะว่า ผมมองว่าการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้ ความฉลาดเนี่ยถือว่าเป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่นะ ผมว่าบ้านเมืองเราเนี่ยต้องใส่ชุดความรู้เข้าไปใน ประชาชนเยอะๆผมมีความเชื่อว่าถ้าประชาชนฉลาดท้องถิ่นฉลาด บ้านเมืองจะโตเอง ผมไม่เชื่อ top down จากข้างบนแต่ผมเชื่อ bottom up ข้างล่างนั่นก็คือความคิด ส่วนตัวนะครับแล้วก็เคลื่อนไหว ภาคพลเมือง ภาคประชาชน เคลื่อนไหวเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน รวมทั้งเคลื่อนไหวเพื่อสนับสนุนให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ยมีความเข้มแข็งพัฒนา เรื่องราวต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับก็นี่คือเจตนาเพราะการมาวันนี้เนี่ยก็เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งที่คณะกรรมการการกระจายอำนาจเนี่ย ร่วมกับมูลนิธิ Konrad Adenau นะครับแล้วก็ ช่วยกัน เป็นภารกิจของคณะกรรมการการกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษที่ต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน ผมถือว่าเป็นภารกิจนะครับผมพูดในการมาธิการว่า ขอให้มีภารกิจนี้ด้วย นะแล้วก็เคลื่อนกันทำเพราะฉะนั้นสสที่อยู่ในการมาธิการนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นลูกศิษย์ก็เคลื่อนแบบอาจารย์นั่นก็คือเป็นจุดดีนะครับ อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ สนับสนุนงบก็ไม่มากนะครับกับการมาธิการนี้เราก็ต้องหาผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมาช่วยนะบางทีผมทำงานสมัยอยู่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์เนี่ย งบปีหนึ่ง300 ล้านต่อปีกับคณะหนึ่งเนี่ยเรามีอาจารย์เป็นร้อยบุคลากรเป็นร้อย เจ้าหน้าที่อีกเป็นร้อยรวมทั้งนักศึกษาที่ต้องดูแลอีก ไม่พอผมก็เลยบางทีไป หาคนบริจาคอย่างเงี้ยใจบุญบางคนบริจาคไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็โอเคเรามา ทุกบาททุกตารางแล้วเคลียร์โปร่งใส นะ ก็ตอนอยู่ธรรมศาสตร์ก็เอาสตังค์ที่มัน ไปอยู่โน่นอยู่นี่เนี่ยให้มีคณะกรรมการตรวจสอบบัญชีขึ้นมาเองอันนี้ผมทำนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ ผมว่าความสำเร็จของการสัมมนาวันนี้เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ท่านทุกคน ถ้าท่านไม่มาผมก็จัดไม่ได้ถ้าท่านไม่สนใจก็จัดไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทุกท่านที่มานั่งอยู่ตรงนี้วันนี้แน่นนะครับแล้วก็ตอนบ่ายผมดูแล้วยังหนาอยู่ หนาแน่นแม้ว่าบางส่วนอาจจะอยู่ไกลกลับไปก่อนหรือมีภาระก็ไม่เป็นไรแต่ว่าส่วนหนึ่งยังอยู่จนเหนียวแน่นอันนี้ก็เป็นความขอบคุณที่ผมมีต่อท่านก็แล้วกันนะครับนี่คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือ อาจารย์สุเชาและพันธมิตรของอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่มาช่วย คณาจารย์บางส่วนที่มาช่วย นะครับกลุ่มสื่อมวลชนที่มาช่วยถ่ายทอดที่มาถ่ายโน่นนี่นั่นเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่สอง ส่วนที่สามเนี่ย ส่วนที่สามก็คือวิทยากร ถ้าเราไม่มีวิทยากรที่ดีนะครับ วิทยากรที่เข้าใจเรื่องกฎหมายเนี่ย ท่านก็หลับท่านก็ง่วง แต่ต้องขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่าน ท่านสุวิชา ที่มาให้ความรู้เรื่องกฎหมายพรบการเลือกตั้งปีปัจจุบัน ขอบคุณท่านอาจารย์พีรพงษ์ไพรินทร์ที่ทำให้เรา ดูแล้ว คอยังไม่ตกนะ ถ้าคอตกนี่แสดงวิทยากรที่แย่ตอนนี้คอไม่ตกก็คือผมนั่งฟังอาจารย์อยู่ นะฮะตลอดบางส่วนก็ออกไปบ้างก็ยังได้ยินเสียงอาจารย์เสียงดังฟังชัดแล้วก็คุยกับท่านด้วยความสนุกสนานแล้วก็ มี พี่หนวดงามที่น่ารักคอยทำให้มีเขาเรียกสร้างบรรยากาศก็แล้วกันนะพี่นะ ก็มีคนพวกนี้ถักทอกันทั้งหมดทั้งปวง ทั้ง Konrad Adenauer ด้วยอะไรด้วยที่มาแจมนะเราก็ได้รู้ ประสบการณ์ต่างประเทศบ้างก็จะเป็นบทเรียนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ดำเนินการจนถึงปัจจุบันนะครับผมก็ คิดว่าเราจากกันด้วยความดีงามนะครับด้วยความมีส่วนร่วม สังคมไทยก็เป็นสังคมที่ดีงามนะครับก็ไม่มีอะไรที่มากกว่าคำขอบคุณและก็โอกาสหน้าเนี่ยเราคงได้พบกันใหม่ สุดท้ายนี้ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านยึดถือทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่าน มีความสุขความเจริญงอกงามตลอดชีวิตนะครับขอบคุณครับขอปิดการประชุมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ คิดว่าโอกาสต่อไปทาง ท่านอาจารย์ ดร.โกวิทย์ พวงงามและ กรรมาธิการคงได้มีอะไรดีๆให้ชาวอุบลอีกนะครับ โลหนึ่งสองอาจมีท่านใดอยากถ่ายรูปหรือพบปะท่านอาจารย์เรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์พอมีเวลาอยู่ นะครับเชิญครับเชิญครับ